สวัสดีครับ ผมก็มี อาหารเช้าครับ เติมพลังกันก่อนตอนเช้าเพราะว่าเดี๋ยวขี่ไกลวันนี้สภาพอากาศร้อนด้วย ร้อนเปรี้ยงเลยนะครับ กินรวมหมูไปก่อนมีน้ำพริกด้วยเป็น กับข้าวใต้แต่ว่าจะไประเบิดกันไงไม่รู้ จะไปแวะปั๊มไหนอีกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขอซดก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันจุดหมายปลายทางต่อไปไม่รู้คืออะไร แวะมาถึงตลาดบางลี่ครับ ดูว่าลุงสันเราจะไปทางไหนต่อ <laughs> ขำว่ะ
ว่าไหนวะ
<laughs> เข้าตลาดบางลี่เฉยเลยครับ
ในแผนที่อ่ะมันหอนาฬิกาก็ตรงไปไง มันไม่อยู่ตลาด ยังไงอ่ะก็ตรงตลาด เนี่ยมันต้องออกซ้ายเนี่ยเชื่อมเข้าไป เดี๋ยว
ตลาดบางลี่ครับเมื่อกี้เห็นรถทัวร์สีส้มคิดถึง เมื่อก่อนนั่งรถทัวร์สีส้มกลับบ้าน ก็บรรยากาศในตลาดบางลี่ครับนานๆจะโผล่มาตลาดสักที จริงๆน่าแวะไปเที่ยวด้วยนะ
นะแวนะตลาดบางลี่เป็นตลาดเก่าเป็นตลาดเก่าแก่เป็นตลาดโบราณด้วยจริงๆแล้วที่เนี่ย
ฮะ อ๋อ
เมื่อก่อนก็เป็นศูนย์กลางค้าขาย
ฮะ
นะที่นี่
เนี่ยครับ ตลาดบางลี่ครับ มีรถสีส้มด้วย โหไม่ได้เห็นนานรถสีส้ม
ใช่ ก็มีพวกสินค้าเกษตรพอสมควรเมื่อก่อนอ่ะใครจะซื้อปลาซื้ออะไรเนี่ย
ต้องแวะที่นี่ครับพี่
ใช่ใช่
โอ้นี่คนเก่าแก่จริงครับ
ให้คนเก่าเฉยๆไม่แก่
<laughs> ก็เดี๋ยวพี่สองเข้าไป
เจ้าบ้านเจ้าบ้านและเจ้าบ้าน
ถามทางนิดนึง เนี่ยมา3คันครับของผมจะเป็นสีนี้ของพี่สันน่ะเป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้เป็นสีรถสีเดียวกับรถ MotoGP ครับก็ติดกล่องมาใบเดียวของเขมรัฐเขาสีดำครับ รุ่นนี้จะมีแค่3สี รุ่นนี้จะมี3สีพอดีเราเอามากันคนละสีพอดีของเขมก็จะเป็น ถ้าเป็นรถที่มีกล่องเขามี crash bar มาด้วยอ่ะ เขามีติด crash bar มาด้วยอันนี้ก็มีติดเห็นป่ะแต่ของผมจะไม่มีติดแต่นี้เขามีติด crash bar มาด้วย
รายละเอียด crash bar ไปดูใน YouTube ของ KSL ได้นะครับ
โอ้โห
พี่ขายของกันนิดนึง
น่าดู
นี่ KSL อยู่นี่
แต่ถ้าเกิดว่าขี้เกียจดูนะครับอยากจะอ่านก็ให้เปิดอ่านใน Rider Focus นะครับ
โอ้ มาขายงานขายของก็มาครับ นะครับเดี๋ยว เราถาม GPS จากชาวบ้านนิดนึง
ดูเจ้าบ้านก่อน
ใช่ไหมพี่ อันนี้คือเราหา GPS อยู่ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยนี่มันหนึ่งคันสองคนเลยนะ
ไม่เคยเข้ามาตรงนี้ ไม่เคยเข้ามาสองพี่น้อง เคยจะวิ่งตรงไปนู่นเลย
คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเส้นทางที่เราไม่ได้เดินทางปกติเราก็หาเส้นทางใหม่
ใช่
นะครับที่เคยมาแล้วตามแผนที่ที่มันบอกมาเนี่ยคือ พอเจอวงเวียนหอนาฬิกาเนี่ยแล้วก็ตรงไปแต่ทีนี้พอเรามาถึงปุ๊บเราไปเจอตัน
มันตรงไม่ได้
เราก็เลยสับสนนิดนึง
ก็เลยต้องถาม GPS ชาวบ้านครับเดินทางกันต่อ เอาครับ ก็น่าจะเป็น วิวสวยๆที่เอามาฝากกันในช่วงสุดท้ายของพวกเรา3คนก็มีพี่สัน <laughs> ช่วงนี้ยิ่งอันตรายอยู่ด้วย เดี๋ยว ไปพาดพิงเพื่อนบ้านเดี๋ยวซวย <laughs> อันนี้พี่สันไรเดอร์โฟกัสครับแล้วก็เขมรัตโอ้โหต้องรออีกต้องรอตลอดเลยคนนี้
นี่ใส่แว่นกันนี่รอๆก่อนโทร แน่นอน
ดู
อายุปูนนี้แล้วโถ
อันนี้ครับคุณเขมรัตกับจาก KSL นะครับ
สวัสดีครับ
ก็มาด้วยกัน3คน3คัน3สี3สไตล์3เวอร์ชั่น อย่างที่ผมเคยพูดไปเมื่อช่วงเช้าแล้วว่าคันนี้ ไม่ได้ติดอะไรมาเลยนะครับพี่สันก็มากล่อง1ใบเขมรัตเนี่ยมากล่อง3ใบแล้วก็ มาแลกรถกันขี่นะครับถ้า
ใช่
รถ feeling เดิมๆเนี่ยผมคิดว่าหลายคนเองอ่ะคุ้นเคยกันพอสมควรแล้วแล้วก็ได้ยินมาพอสมควรแล้วแหละ <laughs> เรื่องรีวิวเรื่องอะไรเงี้ย น่าจะมีความรู้ไม่ใช่น่าจะมีข้อมูลกันเยอะแล้วนะคราวนี้แต่ว่าการเดินทางไกลเนี่ย มาพูดถึงเรื่องความประหยัดน้ำมันกันก่อน เนาะ การเดินทางไกล ทั้งใส่ปี๊บไม่ใส่ปี๊บเนี่ย อัตราค่าเฉลี่ยมันจะห่างกันเยอะไหมหรือว่า
เดี๋ยวเราไปดูจากคันนู้นไหม เราไปดูจาก
มันห่างกันเยอะไหมหรือว่า
รถ standard กัน
มันเมื่อมันแบกน้ำหนักเพราะว่าผมบอกก่อนนะว่าปี๊บทั้งสองคันเนี่ยคือใส่ของมา
ใช่มีสัมภาระมาด้วย
บรรทุกจริง ครับ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง
นี่ครับ เมื่อเช้านี่ผมเซ็ตกิโลมา
คันนี้ เช่นกัน อันนี้ฟอง
อยู่ฝั่งนี้
เห็นไหม
ครับ
เห็นแล้ว
เห็นครับ
ตัวนี้ทริป เดี๋ยวผมไล่ดู
ทริปครับ เมื่อเช้าเปิดทริปมา
12 นะ อันนี้คือ
เวลา
เวลา
อันเนี้ยเอเวอเรส
กิโลลิตร
กิโลลิตร
นี่ครับ เอเวอเรสนะครับค่าเอเวอเรสกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
ครับ
นะครับคันนี้คือรถเปล่านะ
40.2
40.2
กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
กิโลครับเป็นกิโลเมตรต่อลิตร
นะ ครับ
ก็ถือว่าเป็น ค่าที่ประหยัดนะก็โอเคนะ40โลลิตรเลยอ่ะ
ใช่
รถเปล่า
นะรถเปล่า
อันนี้รถเปล่านะเป็นสเปค standard
ใช่แล้วถ้า
ต่อมา
มี
มีกล่องเก็บของหนึ่งใบเดี๋ยวมาดูก่อนขอดูก่อน
เฮ้ยผมให้ดูด้วย ดูด้วย
ขอเปิดบล็อกว่าเราไม่ได้มั่ว
มาดูด้วย ใช่
เราใส่ของมาจริง
ไม่ใช่ว่า นี่ครับ
นี่ครับ
แท
เต็มเลยนะ
ม
เต็มเลยนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ากล่องเนี่ยมัน
อันนี้ก็คือเป็น
บรรจุน้ำหนักได้เท่าไหร่
ของเสื้อผ้าสัมภาระส่วนตัวแหละ
อ่าฮะ
ใช่ครับนี่เห็นไหม
สำหรับการเดินทางเลยหนึ่ง
หนึ่ง
มีรองเท้าสี
คืน
คืนใช่
ส้มมาด้วย
สำหรับการเดินทางหนึ่งคืนนะครับ
ครับ
ฮะ
ฮะสำหรับ1วัน
ครับ
1คืน2วัน1คืน
ปุ๊บปิดล็อกเรียบร้อย
ปุ๊บ
นะครับ
แล้วก็มาดู
เท่าไหร่เท่าไหร่
GPS เราใช้ทั้ง GPS โทรศัพท์และทั้ง GPS ชาวบ้านด้วยอ่ะ
เดี๋ยวมาดูมาถ่ายตรงนี้เห็นชัดไหม
นะ ครับ
เท่าไหร่ครับ
ดึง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 
ใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยว ใช่ เอ๊ะไม่ใช่นี่มัน
ดึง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  อันนี้
นะ
35.9
35.9
35.9 เฮ้ย
5.9นะครับ
ครับ
อันนี้เขาแรงเขาหวดแรงอันนี้เขาหวดมาตลอด้
โอ ดูครับ
เขากดอย่างเดียว
มีขิงกันด้วยดูคนอันนี้สัมภาระมา เต็มเช่นเดียวกัน ทั้ง
เดี๋ยวให้ดูก่อน
มี3 ใบ
นี่เป๋าบนนะดูบน
สภาพรถก็เนี่ยครับลุยโคลนลุยดินมาครับ
ดูนะครับ
ครับ
โอ้โห
อันนี้คื
มาแน่นเหมือนกันท่เนี่ย
อสำหรับการมาอยู่สัมภาระของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้า
ครับ รวมทั้งอุปกรณ์ที่เรามาใช้ถ่ายไว้ด้วย
อย่างนี้คือ ใครที่ตัวมีอะไรจากบ้านอ่ะโอเคเลย
เอางั้นเลยเหรอ
สบายมากใช่
อันนี้คือใส่มาสำหรับอันนี้หนึ่งคนสำหรับการเดินทางทริปนี้
ครับ
นะฮะ
นะครับ
ด้านข้างมีไหมด้านข้าง
อ่ะทางด้านข้าง
มีครับ
โอ้โห
สองข้าง
ดูครับอันนี้
เขมรัฐนี่มาจัดเต็มอะครับ
มาดูครับฝั่งนี้ก่อนมา
มีหน้าขี่มาตัวเปล่าเลยอะ
ฝั่งนี้มาครับ
ปึ๊บ
นี่ครับ
นี่
อันนี้จะเป็น
อุปกรณ์ละ
อุปกรณ์ในการอันนี้ชุดกันฝน
ถ่ายที่ต้องใช้
นะครับอันนี้คอนแทคเลนส์แล้วก็พวกสายชาร์จสายไฟอะไรต่างๆนะครับอุปกรณ์ accessory
ครับ
นะครับจะอยู่ในนี้
ทั้งหมดเลย
นะครับน้ำหนักก็ประมาณหนึ่ง
เดี๋ยวจริงๆปกติแล้วมันจะมี
จะมีอะไรครับอ๋อมันจะมีสายนี่มันจะมีสายกัน
รัดให้ไม่
นะครับอย่างนี้
ไม่ ให้ของมันกลิ้งฮะ
กระเด้งกระดอน
นี่ครับ
กระเด้งไปถึงโกดัง
นี่
นั่นแหละไปสุดโอเค
ครับ
แล้วก็รัด
มันจะอยู่อย่างนี้นะครับสายรัดนะครับ
โอเค
มีฝั่งซ้าย
มา
แล้วไปดูฝั่งขวา
ฝั่งขวา
แล้วคุณจะถามผมว่าเอามาทำไม
<laughs>
แทน
เดี๋ยวแนน
ดูครับ
โอ้โหเป็นไง
นี่คือ อุปกรณ์กล้อง
ครับ
ขาตั้งกล้อง
SLR 1 ตัว
โอ้โห
ขาตั้งกล้อง1
อีกหนึ่ง
ใช่ครับ
เซต
ตัว
นะครับเนี่ยครับอุปกรณ์
นี่คืออุปกรณ์ของเขา
ใช่ครับ
ชุดเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ข้างนี้กับตัวบนเนี่ยน่าจะน้ำหนักใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็
นะครับ
เดี๋ยวนะตัวนี้เขามีโหลดไหมบอกไหมเท่าไหร่
ใช่มีไหมมีไหม
อยากรู้
นี่อยู่นี่ป่ะ
ไหนไม่อยู่
ไม่ใช่
Wearing red line connect yellow line
ไม่มี ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกไว้นะครับ
ครับ
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกไว้ไม่ได้บอกว่ามันโหลด
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่
ใช่น้ำหนักได้เท่าไหร่
ไม่ได้บอกว่ารับโหลดเท่าไหร่นะ
ครับ
โอเคไม่เป็นไรก็ เนี่ยครับใส่มาคือผมอยากรู้เพราะว่าผมออกทริปมารอบนึงแล้ว
ใช่
แต่มาถึงเนี้ยทริปเนี้ยผมอยากรู้ว่าเวลาใส่ของขี่แล้วมันเป็นยังไง
แต่เนี้ยได้ใส่ของ ครับ
คราวนี้มาดูน้ำมัน
นะ
มีพนักพิง
ใช่
นี่มีพนักพิงให้ได้เมื่อกี้ผมลองพิงแล้วพิงได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คนซ้อนท้ายจะนั่งแล้วรู้สึกสบายก็คือสามารถจับตรงนี้ได้
ใช่
นั่ง
แต่มีนิดนึงอ่ะคือตัวเนี้ยมันลึกไปหน่อย
อืม
ขามันจะอาจจะ
เวลานั่งเนี่ยขาต้นขาเนี่ยแล้ว
เลยไปหน่อย
อืม
ก็ช่วงความกว้างมัน ไม่ได้กว้างมาก
ไม่เหมาะกับคนตูดใหญ่
อืม <laughs> เดี๋ยวมันลด
คนตัวเล็กหรือว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นผมนะผมคงไม่เอาใครไปซ้อน
เอ
คือมันจะพาเขาไปทรมาน
อ <laughs> เอามาดูเอเวอเรสต์น้ำมันกันครับ
ฮะ
ติ้ง ทุ่มกันครับ
เมื่อกี้40กับ35.9
ครับ
เอ้ย36หรือ35เมื่อกี้
35 จุด
35 จุด
35.9
นี่ครับ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้กิโลเมตรต่อชั่วโมง กิโลเมตรอ้าวหายไปไหน ต้องมีสิ
นี่เวลา
ใจเย็นสิครับ
2.7 ลิตรต่อ100 กิโล
กิน อันเนี้
อ้าว
ไม่ใช่
ยคือ
อ๋อทำไมหน่วยไม่เหมือนกัน
ที่แสดงว่า รถในรุ่นนี้สามารถปรับได้
สองแบบ
สองแบบก็คือถ้าเป็น
อย่างนั้นหรือ
กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยมันจะเป็นทางยุโรปเขาใช้กัน ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างเงี้ย
2เนี่ยตัวนี้ 2.7 ลิตรต่อ100กิโลเมตร
2.7 ใช่ครับ
แล้วถ้า
ถ้ามันคำนวณ
เรามาทั้งหมด206
ไม่ดิ
เอ้ย
อุ้ยเราวิ่ง
คำนวณจากตรงนี้ดิ
นะฮะ
ร่วม300โลเลยนะคนเนี้ย
เอา100กิโล 2.7 เนี่ย
มันคำนวณไงพี่
ก็ 100หาร 2.7 ไง
คำนวณออกมาแล้วครับ
37เลยเหรอ
ใช่
37
เฮ้ย
ใช่
ตัวนั้นเท่าไหร่
37 กิโลเมตรต่อลิตร
ของพี่ 35.9
ใช่ครับ
ของปอง 40
ของผม40
ตัวนี้37
ใช่
ใช่
กินน้อยกว่า
ใช่
เพราะว่าอย่าลืมว่าแบกน้ำหนักมา
37ของพี่สารเท่าไหร่30 อ๋อ 35
35.9 36แหละ
อืม
35กิโลลิตร
35.9ก็36แหละ
36 กิโลลิตร37กิโลลิตร
36
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันนะ
อืม
ใกล้เคียงกันนะ
เห็นไหมคือน้ำหนักอะถ้าไม่มีผลเลยจริงๆแล้วอะอยู่ที่การขี่แล้ว
อืม
ครับ
เฮ้ยนี่ผมเกือบลืมไปกล่องท้ายอะเขามีติดไฟมาให้ด้วย
ใช่เดี๋ยวโชว์
นะครับ
อันนี้คือปิด
นี่ ครับ
อันนี้คือเปิด
นี่นะครับจะเป็น3แถวอย่างเงี้ย
เป็น LED นะครับ
เหมือนกันแต่ตัวนี้ไม่ใช่จะเป็นแค่
ทับทิมซ้อนแสง
ทับทิมเฉยๆ
ครับถ้า ตัว
ไม่ได้ติดไฟเบรก
สะท้อนแสงเฉยๆ
ครับ
นะครับ
แล้วก็
ก็
เดี๋ยวแต่อีกนิดนึงคือตัวกล่องนะครับมันถอดได้นะ
อืม
เวลาที่เราเดินทางถึงที่พักเนี่ยครับ
ครับ
เราสามารถที่จะ ถอดง่ายมากนะครับด้วยการที่หมุนเนี่ยมันมีตัวล็อก
อืม อ๋อมีตัวล็อกอยู่ข้างใน
ตัวเดียวเอง
ผม
คลายเกลียวออกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ผมขออนุญาตได้ไหมลองได้ไหม
แต่ครั้นี้มันก็จะมีปัญหานิดนึงว่าเวลาที่สมมุติว่าเราใส่ของจนเพียบเลย
ใช่มันต้องเอาของออก
อืม
มันจะปลดยากแบบเนี้ยมันต้องยกกระเป๋า
ก่อน
มันต้องอ๋อ
ออกก่อนซึ่งมัน
ซึ่งมันอาจจะเป็น
เนี่ยแล้วก็
อืม
แล้วจากนั้นนะครับดูนะครับ มันมีแค่ตัวเดียวเองนะที่ล็อกไว้อะที่เหลือมันคือตัวนี้
เป็นเดือยเข้าล็อก
มันเป็นเดือยเสียบเอาไว้
อ๋อนี่ครับตูดลงมาเนี่ยครับ
แค่ดึงถอยหลัง แค่ดึงถอยหลังเนี่ยครับมันก็หลุดแล้ว
เออ
แล้วเราก็สามารถที่จะเนี่ย
หิ้วขึ้นห้องได้เข้าห้องได้
ยกออกมาได้เลยใช่ใช่ แต่ครั้นี้มันปลดไม่ได้จากภายนอกไง
อืมแต่ว่าข้างๆปลด
มันนิดนึงเอง
ข้อเสีย
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ข้อเสียเรียกว่าข้อด้อยดีกว่า
ใช่ครับ
คอได้
ข้อด้อยคือเวลาอย่างที่บอกอะถ้าเราสมมุติอะปกติแทนที่เราจะเอาเสื้อผ้าเนี่ยไม่ต้องใส่กระเป๋าอีกทีนึงนะ
อ่าฮะ
เราใส่ในนี้เลยใช่ไหมแต่ถ้าปลดออกเนี่ยเราต้องรื้อเสื้อผ้าออกก่อนแล้วถึงปลดได้อย่างที่เขียนบอก
ครับ อ่า
หรือไม่ก็ต้องแหวกอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ก็ต้องแหวกเอา
แหวกแหวกแหวก
แต่นี้ด้วยความที่ว่าพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทุกคนก็เลยต้องใส่กระเป๋ามาอีกทีนึงก่อน
อืม
แยกเพื่อง่ายต่อการ
ขนย้ายอืม
ยกใช่ยกเข้าห้องนะครับ
ใช้มือ
โอเค
ขันเข้านะครับ
แล้วก็
เนี่ยครับ
ส่วน อะไรครับ
แต่ข้างๆถอดไม่ได้นะ
ได้ครับ
ได้หมดได้
ได้
นะครับ
แต่เขาติดไฟมาด้วยครับ
หมดเหมือนกัน ใช่
คือจะบอกว่า อันเนี้ยมันน่าจะเป็นตัว demo หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ มันสามารถถอดออกได้นะครับด้วยความที่
อืม
ต่อไฟเอาไว้แต่ทีนี้ว่า
อันนี้ กุญแจคนละแบบนะครับ
อืม
เป๋าข้างเนี่ยจะแบบ
ทีนี้ว่ามันต้องถอดเบาะก่อน ถ้าจะถอด
เนี่ยนะครับ
ฮะ
มันก็จะเป็นแหลกที่ยึดเอาไว้ดูเหมือนมันจะแน่นนะแต่ว่าเขาใช้วิธีกดตรงนี้แล้วปลดล็อกเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ย แล้วคราวนี้ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเดือยเราแค่ยกขึ้นถอดออกแล้ว
อ๋อ
แต่มันติดอยู่นิดนึงตรงที่ว่าสายไฟเนี่ย
นะมันจะมีสายไฟอยู่
มันไม่มีมันตัวแจ็คเข้าต่อสายไฟมันอยู่ใต้เบาะ
มันต้องเปิดเบาะ
ถ้าเป็นรถผมนะถ้าผมซื้อสเปคนี้มาใช้นะแจ็คมันจะอยู่แถวเนี้ย
เอาแจ็คไว้ข้างนอก
แจ็คมันจะอยู่แถวเนี้ย
ต้องแปลงมันซะเลยใช่ไหม
ใช่
คือมันสะดวกกว่าแบบ
เออ
ตัวหลังนะจริงๆแล้วอ่ะแค่
ฮะ
ยกฝาขึ้นกด มันก็ปลดล็อกแล้วนะครับ
อืม
ส่วนการใส่เข้าไปก็เนี่ยครับเอาตัวร่องเนี่ยวางค้ำเอาไว้
ใส่ให้เข้าเดือนไปก่อน
นะครับ แล้วก็
เออเออเออ
ดันเข้าไปแค่นี้เองอยู่แล้วเนี่ย
เออ
กลับบ้านได้หิ้วได้
เออ
สรุปคือทั้งกระเป๋าบนและกระเป๋าข้างถอดได้หมด
อืม
นะครับแล้วกระเป๋าข้างเนี่ย
นะครับ
ถอดง่ายกว่าด้วยจริงๆอ่ะ
อืม
ผมถ้าเป็นผมนะผมมีแจ็คไฟสายไฟตรงเนี้ยถอดแจ็
เอา
ใช่
คปุ๊บ
แปลงเลย
ข้างนอก
แล้วก็ปลดผมหิ้วง่ายกว่าตัวบนอีก
ใช่
อีกอย่างหนึ่งกันน้ำได้ไหม
ดูแนวแล้วกันได้นะผม
น่าจะได้นะ
อืมเพราะว่า
เพราะว่า
ซีน
เขา
มันจะเป็น
ยางอะไรเงี้ย
ตีขอบมาเกินมาเกยมา
มันจะเป็นขอบบนที่คลุม
ที่เกยมา
ที่คลุม
ก็
แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีมันจะมีซีลยางอยู่ด้านใน
ถ้าอยากรีวิวกันชัดๆก็ขี่ลงไปเลยนั่นน่ะ
อืม
ไหนลอง
เออ จะไม่ดีนะมั้งพี่
เดี๋ยวพี่วสันต์จะเป็นคนสาธิตนะครับ
นะอีกอย่างหนึ่งที่บอกไว้เมื่อเช้าเขามีอันนี้เขาก็ให้มาด้วยเลย
แคทบาร์ใช่
crash bar นะครับ
อ่า
ทั้งสองตัว
ฮะ
นะครับในส่วนอื่นๆก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วที่เหลือก็มาฟังเรื่องของ feeling กันว่า
นี่
มันต่างกันไหมอ่ะ
อ๋อ
เออ
ขาทั้งคู่
ขาตั้งกลาง
เขามีขาตั้งกลางมาให้ด้วยครับ
ใช่ครับ
ก็ง่ายสำหรับ service
นะฮะ
อันนี้ไม่ใช่งานดัดแปลงนะ
อันนี้งานโรงงานเลยนะ
คือ ไม่หมายความว่าไม่ได้งานดัดแปลงที่มันไปต่อเติมที่ตัวแชสซีรถ
อ่า
เพราะว่าที่แชสซีรถเนี่ยมันมีหู
อืม
สำหรับใส่ไอ้แกนขาตั้งกลางอยู่แล้ว
อ๋อเห็น
หูเดิมอ่ะถ้าใครมีรถอยู่ไปก้มดูได้นะครับรถทุกคัน
นี่นี่
MT-15 มันจะมีหูกลมๆไว้อยู่
เขาจะมี หูให้ครับ
เพียงงานก็คือเพียงแค่ไปสร้างไอ้ตัวขาตั้งเนี่ยให้มันมาใส่กับตัวรถได้พอดีแค่นั้นเองฉะนั้นไม่ได้กระทบเลยผมคิดว่าเขามีนะ
อืม แล้วเขามีขายไหมอ่ะ
อืม
เพราะว่าเขาเป็นร้านขายของแต่งอะไรพวกนี้โดยตรงอ่ะ
อืม
นะโหมีไว้ใส่ขาตั้งไม่ได้มีไว้เกี่ยวแว่นอย่างเดียว
อ๋อ อืม
เอ้เราสองคนไม่ได้ใส่แว่นนะจริงอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้ใส่ด้วยบรรยากาศดีไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ได้ไปไหนพ้นตัวเลย
<laughs> อ่ะถ้าเมื่อ ได้เห็นอุปกรณ์ที่เราติดตั้งกันมาแล้ว ตัวนี้ไม่มีหูเกี่ยว แสดงว่า
มันจะเป็นนี่ครับ
สองแบบ
มันจะเป็นตัวที่เห็นไหมตัวแหลกมันอ่ะมันจะมี
แหลกมันคนละอย่างกัน
เดือยอยู่
ตัวแป้นรับเนี่ยมันจะเป็นอีกชุดหนึ่งคุณปองลงไปถ่ายจากด้านในก็ได้ จะเห็นเลยว่าไอ้ชุดเนี้ยชุดที่เอาไว้ยึดกระเป๋าเนี่ยมันมาต่ออีกทีนึงนะ
ครับ อืมอ๋อโอเคเห็นละ
เห็นไหม มันมาต่ออีกทีนึง
มันจะเป็นตัวต่อเข้ามาอีกที
ใช่ครับ ไหมตัวเป๋าหลังมันคือตัวเดียวกันแหละ
โอเคครับ
เห็นไหม มันจะเป็นเส้นเดียวกัน
ถ้าอย่างนี้
ดูสังเกตจากสีวัสดุอะครับ
นะ
ตัวยึดกระเป๋าข้างมันจะเป็นเนี่ยมันจะพ่นสีเงา
ก็คือถ้าเกิดต้องการกระเป๋าข้างอีกชุดหนึ่งอ่ะเขาก็จะมี rack ตัวนี้มาให้
ใช่ต้องซื้อ rack เพิ่มด้วย ครับคู่กัน
นะครับ อ่ะได้ฟังได้เห็นตัวอุปกรณ์เสริมเข้ามาแล้วครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ feeling ในการขับขี่ ว่าย
ควายโอ้ย
อีกอย่าง feeling ในการขับขี่ครับพี่
ก็จริงๆเชื่อว่าทุกคนหลายคนก็คงได้ขี่มาแล้วนะ MT-15 แต่ว่าตอนที่เราเห็นที่แรกเนี่ยตอนที่มีกระเป๋าเนี่ยสิ่งที่กังวลก็คือห่วงว่าเอ๊ะมันติดกระเป๋าอย่างเงี้ยมันน่าจะแกว่งไหมเวลาเราขี่เร็วๆหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยเวลารถเล็กๆอย่างเงี้ยกระเป๋าเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยกระเป๋าที่มันลอยๆอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาสำหรับการขับขี่หรือเปล่า
ครับ ครับ
แต่ว่าพอขี่จริงๆอะนะขี่ไปก็ แทบไม่รู้สึกอะนะว่ามันจะ
มันจะแกว่งหรือมันจะอะไรนะครับ
แกว่งมันจะอะไรเลย แล้วที่สำคัญคือตอนแรกเนี่ยขี่ตัวที่มีกระเป๋าเดี่ยวมาก่อน
ครับ
เสร็จแล้วพอตอนบ่ายก็ลองมาเปลี่ยนนะครับเป็น3ใบ
ครับ
นะครับในใจคิดว่า3ใบเนี่ยน่าจะมีปัญหาเพราะว่ามันกระเป๋ามันเยอะ
ครับ
นะแต่กลายเป็นว่าพอขี่จริงๆเนี่ยไอตัวติด3ใบเนี่ยโคตรนิ่งเลย ตัวติดใบเดียวต่างหากที่แบบว่า
มันเหมือนมีน้ำหนักกด
มันเหมือนมันสร้าง
ข้างหลัง
balance อะแรงกด น่าจะเป็นเรื่องของ aero ด้วยนะส่วนหนึ่งอะคือพอขี่มาแล้วเนี่ยมันก็มีแรงกดสองข้างเท่ากันเนี่ยมันก็เลยแบบ โอเคทำให้แบบรถมันนิ่งขึ้นเยอะ
ครับ
เรื่องความลงความเร็วอะไรที่ใช้นี่ไม่ได้
มันไม่ได้มีผลนะ
ลดลงเลยไม่ได้อะไรเลย
ใช่ครับ
นะครับ
หนีไม่ออกอ่ะ
อ่า
รถ standard หนีไม่ออกอ่ะเมื่อกี้
เรื่อง เรื่องความเร็วอันนี้จริงๆ ผมที่ขี่3ใบมา มันก็ตาม
นั่นนะ
ตามตามไอ้คันนั้นมาติดเหมือนกัน
ติด ไม่ได้ ติดหมด
นะครับ ก็เลย
ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ติดมาแล้วก็คิดว่าก็น่าใช้นะ
ครับ
เหมาะดีสำหรับใครที่จะใช้เอา MT-15 มาเป็นรถสำหรับเป็นรถ touring
ทัวริงเดินทาง
นะ เดินทางก็โอเค
นะครับ
ก็ไม่เลวเลยตัวนี้นะครับ
นะฮะก็เป็น อ่ะเอาของฝั่งของเขมรัตน์อีกหน่อยเป็นไงบ้างครับ
อะไรครับ
ถ้า กระเป๋า3ใบกับใบเดียวเนี่ยครับ
โอ้ยเทใจให้หมดเลยคันดำกระเป๋า3 ใบเนี่ยเอาจริงๆผมอยู่กับมันมานาน
นี่ <laughs> ครับ
อยู่จนคือผมสังเกตอาการด้วยเวลาที่ขี่ไอตัวกระเป๋าใบเดียวเนี่ย มันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนนะ
ครับ
คือถ้าคุณคิดว่าจะติด กระเป๋าสัมภาระเลยเนี่ย ต้องดูก่อนว่าติดเพื่ออะไรถ้าติดเพื่อใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็ใช้งานระยะไม่ไกลมากสัมภาระไม่เยอะไอตัวใบเดียวนี้ก็คล่องนะผมว่าวิ่งในเมืองอ่ะมันไม่ต้องระวังข้างไง
อืม อ่าใช่
แต่ว่า มันด้วยความที่มันอยู่สูงอ่ะแล้วมันอยู่ห่างจากจุด
อืม ตัวรถ
ศูนย์ถ่วงของรถเนี่ย
อืม
มันก็เลยค่อนข้างจะอ่อนไหวนะลมพัดยังโบกอ่ะ
อืม อืม
นิดหน่อย
ลมพัดเนี่ยรู้สึกแล้วอ่ะมันพา
รู้สึก
อืม
รถโยกได้เหมือนกัน
นิดหน่อย
น่า
นะนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดคุณคิดว่ามัน
อืม
มันเอาไว้ใช้ให้มันจัดเต็มไปเลยดีกว่า อยากจะใช้เป็นรถ touring ใส่สัมภาระได้แบบ โหทุ่มๆเลย
อืม
ก็นั่นน่ะ3ใบ
ไป
นะ
3ใบแล้วเอาถ้าพูดแบบ อันนี้ความเห็นส่วนตัวเลยอะ ถ้ามองอะเทียบ ภาพลักษณ์ ผมว่า3ใบมันเท่กว่า
แน่นแน่นมากเลยนะ
มันเต็มกว่า
อืม
ใช่ไหมมันดูแน่น
รวมไปถึงสมรรถนะในการขี่ด้วยอย่างที่พี่สันบอกอะ
อืม
ไม่มีเถียงเลยคือพอมาขี่แล้วถึงรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างที่คิดว่ะ
อืม
มัน ไอ้3ใบเนี่ยมันไม่ใช่เป็นภาระนะมันกลับทำให้รถนิ่งกว่าเดิม
ใช่ นิ่ง
ครับ
แล้วไงรู้ป่ะแล้วคันสุดท้ายของวันนี้ที่ผมมาขี่ก็คือคัน
อืม
standard
ใช่
โอ้โหมันจะดีดไปไหนเนี่ย กลายเป็นรถเบานี่แบบ
<laughs> เออแล้ว
มัน sensitive ไป
เออนะครับ
นะครับ
ก็ นี่แหละเป็นความคิดเห็นของคนที่ขี่มาแล้วทั้งวันสัมผัสมาแล้วทั้งวันจริงๆเขาเอารถมาหลายวันแล้วแหละนะครับแล้วก็เอามาได้ลองขี่ออกทริประยะทางไม่ไกลมากซึ่งวันนี้จริงๆเราขี่ประมาณ300กว่าโล
300 กว่าโล
นะครับ มันก็เลยเห็นถึงความแตกต่างในตัว character ของรถแต่ละคันว่ามันเป็นยังไงครับทั้งไม่มีกระเป๋ามีกระเป๋าใบเดียวแล้วก็กระเป๋า3ใบนะครับก็เลยเก็บข้อมูลนี้มาฝากเพื่อนๆกันเผื่อคนที่ดูแล้วอาจจะสนใจอยากจะติดเพิ่มเติมเพื่อเอาไว้เดินทางชิวๆจะเดินทางคนเดียวหรือ2คนนะครับก็สามารถใช้เดินทางกันได้นะครับในส่วนของตัวผมเองก็ เอาตรงๆก็คือมีความเห็นใกล้เคียงกับ2ท่านแรกที่พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า feeling มันจะใกล้เคียงกันโดยเฉพาะเรื่องความเร็วนั้นหนีกันไม่ออกนะครับอย่างตัวนู้นถ้าเจอหลุมหนักๆเจอ บ่อหนักๆก็
ท้ายจะดีด
ดีดเอาเรื่องเหมือนกันครับดีดเอาเรื่องเหมือนกันพอมันมีน้ำหนักกดปุ๊บนะครับ
ใช่
ก็ต้องบอกก่อนด้วยว่าผมมันหนักประมาณ58กิโลนะครับพอมาเจอหลุม มันก็อาจจะมีอาการนิดนึง
67ครับ
ครับนี่ 67
67
เท่ากันครับ
อ๋อนั่นแหละครับผมก็58พอมาขี่ทางนู้นปุ๊บ
67ครับ
พอเจอหลุมเจอลูกระนาดหรือเจอหลังเต่าที่มันมีอาการทำให้รถมีอาการเยอะๆมันช่วยกับช่วยกดรถให้รู้สึกว่าเอ้ยรถมันแน่นขึ้นมันขี่แล้วมันกระชับมากขึ้นนั่นเองนะครับก็ถือว่า
อันเนี้ย จะบอกว่า กันสะเทือนหลังของ MT-15 ครับ มันปรับไม่ได้นะครับ
อ่าฮะ
คือของที่ติดตั้งใดๆภาระใดๆที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันมีผลโดยตรงต่อการทำงานของกันสะเทือนคือโช้คโดยเฉพาะโช้คหลังที่รับน้ำหนักเยอะๆอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นทุกคันโช้คมาด้วยสเปคเท่ากันแต่การตอบสนองต่างกันตามภาระน้ำหนัก
ใช่ครับนั่นแหละครับ ก็เป็นบทสรุปง่ายๆสั้นๆของพวกเรา
ก็ จะบอกว่า ความรู้สึกสำคัญมันต่างกันจริงๆถ้าไม่เชื่อนะ
ครับ ไปซื้อขี่ใส่ดู
ลองซื้อมาคันหนึ่งแล้วก็ซื้อกล่องมาอย่างละชุดแล้วมาติดแล้วก็ลองดูนะครับ
เอากันเลยเหรอ
ผมว่า ไม่พี่
แม่
มันสิ้นเปลืองพี่จะซื้อมาทำมากองให้มันอยู่รกบ้านทำไมผมว่าพี่ซื้อมา3คันเลยคันหนึ่ง
เอากันเลยเหรอ
อ๋อ
standard คันหนึ่ง
เออ
ป๊า
ติดกล่องอีกคันก็
ด
โอเค
ติด3 ใบ
แม่
เข้าใจเปล่ามันจะได้ไม่ไปวางเกะกะเดี๋ยวเดินเตะกล่อง
โอเคได้ อ๋อโอเค ไม่มีที่จอดรถแล้วที่บ้านนะ
บาดเจ็บ
เอาครับ เป็นบทสรุปของพวกเรา3คนที่เอามาให้เพื่อนๆได้รับทราบเอาไว้เป็นข้อมูลครับเผื่อหลายคนอาจจะเอ้ยนึกอยากที่จะเดินทางแล้วก็ไม่ต้องการที่จะสะพายกระเป๋าแบบผม ผมสะพายกระเป๋ามาตอนเช้าครับ ส่วนพี่สองท่านเขา ใส่กล่องมาเลยเรียบร้อยเขาขี่มาเลยตัวเปล่าตัวปิวๆมาเลยนะครับ ก็เลยเอามาฝากให้กับเพื่อนๆได้ทราบว่าตัว MT-15 ทั้ง 3 คันมีสเปคทั้ง 3 คันทั้งสี 3 คันนี้ในรุ่นนี้ปีนี้โฉมนี้นะครับ ว่ามาขี่แล้วมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วเรื่อง feeling ผมคงไม่พูดมากแล้ว ผมขี่ในสนามมาแล้ว แต่คราวนี้เป็นการออกทริป แบบระยะทางประมาณ 300 กิโลนะครับ ก็เลย เก็บข้อมูลตรงนี้มาฝากกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ Stop Bike ครับ แล้วก็ KSL นะครับ แล้วก็มีของพี่สันเขาก็มี
Rider Focus ครับ
ครับ
ทอกไบ
มียุมี
Talk About ด้วยครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ชีวิตสัตว์
<laughs> ครับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนครับ เดี๋ยวผมค้างที่นี่อีกหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางกลับแล้วครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนกับวิวสวยๆลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ